คุณผู้ชมคะ ตอนนี้กำลังย่างไก่นะคะ น่องเบ้อเร่อเลย สองน่อง เนี่ยกำลังไหม้จุจ้าจุจ้าน่าอร่อยไหม ย่างไปเรื่อยๆค่ะ ต้องตะแคงตะแคงใส่เพราะว่า เขาชิ้นใหญ่เนาะ แล้วก็ตรงขาเนี่ย ตรงเนี้ยยังไม่โดนความร้อนดี ก็ยังไม่สุกดี
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ได้น่องไก่มานะคะ สองน่องเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็บั้งนะคะ วันนี้เราก็จะ ปรุงนะคะ หมักไว้นะคะ ไว้ ไว้ย่างวันพรุ่งนี้นะคะ ใส่ซอสนะคะ ซอสถั่วเหลืองแล้วก็จะใส่ผงรสดีนิดเดียว เนาะ แค่นี้แล้วใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลนิดนึงค่ะ โอเค ประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่อยากกินหวานมากนะคะ ถ้าใครต้องการจะทำแบบแบบไว้ขายนะคะ ก็ใส่ ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ รากผักชีนิดนึง แล้วก็ใส่ น้ำตาลน้ำตาลปี๊บนะคะ จะได้หวานอร่อยนะคะ แต่ว่าอันนี้ทำให้เขาแบบมีรสชาติกลมกล่อมนิดหน่อยนะคะ ย่างทานเองนะคะที่บ้านนะคะ จะหมักไว้นะคะ ค้างคืนนะคะ เข้าตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูตอนย่างค่ะ
ค่ะเพื่อนๆคะ ตอนนี้กำลังย่างนะคะ ก็เริ่มย่างมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่า <laughs> ลืมกดวิดีโอ <laughs> ค่ะ ก็ ใกล้จะสุกแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็ย่างเตาถ่านนี่แหละ อร่อยสุด ค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าจะย่างสำหรับ ขายนะคะ ก็ปรุงให้เข้า เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ อย่างเช่นต้องมีซอสนะคะ ซอสหอยนางรม ซอสซีอิ๊วขาว ซอสฝาดำนะคะ แล้วก็ น้ำน้ำตาลปี๊บนะคะ พริกไทย เกลือ รสดีนิดหน่อยนะคะ หมักข้ามคืนเลยนะคะ เอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ซอสจะเข้าไปในเนื้อเขาได้แบบ อย่างอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็เอามาย่างขายนะคะคุณผู้ชม นี่ อืม เนี่ยถ้าเรามีเวลาเราว่าจะขาย <laughs> น่องไก่ย่างอยู่นะคะ ว่าจะย่างขายหน้าร้าน <laughs> บ้านหนองหินค่ะคุณผู้ชม นี่ มันกำลังไหม้นะคะ ไหม้ตรง ตรงหนังของเขาจะมีมัน ย้อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ค่ะเพื่อนๆคะ ตอนนี้ไก่เราก็สุกแล้วนะคะ <laughs> น้ำมันหยดลงไปไฟก็ขึ้นมา แต่จริงๆสุกแล้วเราจะออกแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ ไก่ย่างค่ะ น่องไก่ย่าง อร่อยๆค่ะ ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ